ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบเจอแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 6 มกราคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันจันทร์เป็นหนึ่งคู่ที่น่าดูครับ การพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับ Orlando Magic วันนี้เปิดบ้านแอมเวย์เซ็นเตอร์ 6 โมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของบรรเลงเพลงแจ๊สยูทาห์แจ๊สโดยโค้ชของเจ้าบ้านครับ Orlando Magic เป็นจามาล โมสลีย์วันนี้จะได้ดวลกับโค้ชหนุ่มอย่างวิลฮาร์ดี้ของแจ๊สครับ โดยผลงานเกมล่าสุดของ Orlando Magic บุกไปเยือนโตรอนโตแรปเตอร์ครับ ก็ที่สนามสกอตเตียแบงค์ครับวันนั้นเอาชนะไปได้ 106-97 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นทริสตันดาซินวา 25 แต้ม 4 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ เสริมด้วย KCP เคนทาเวียส คาเวลโป๊ปครับ 15 แต้ม 1 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ โกกาเบตาเซ่ครับ 11 แต้ม 13 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลแล้วก็อีก 7 แอสซิสต์ สุดท้ายออร์แลนโดเมจิกขึ้นนำตั้งแต่ต้นจนจบเอาชนะไปได้แบบไม่ยาก ส่วนยูทาห์แจ๊สครับ ผลงานในเกมล่าสุดครับ ก็ดวลกับลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับ โดยเกมนั้นครับก็เป็นยูทาห์แจ๊สเอาชนะไปได้ขาดลอย 136-100 ในเกมที่ไมอามี่ไม่มีจิมมี่บัตเลอร์ ผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งยูทาห์แจ๊สเป็นไบรท์เชสบัวครับ 34 แต้ม 7 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ เสริมด้วยจอห์นคอลลินส์ 24 แต้ม 9 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ โคลินเซ็กตัน 17 แต้ม 5 รีบาวด์ 8 แอสซิสต์ สุดท้ายแจ๊สเอาชนะไปได้แบบสบายมือครับ ค่อนข้างพลิกล็อกครับ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านออร์แลนโดเมจิก point guard เป็นแอนโทนีแบล็กจะได้ดวลกับเคยอนเต้จอชตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับ แต่ 3 คะแนนของเคยอนเต้จอชถือว่าโดดเด่นกว่า ชูตติ้งการ์ดมายิง 3 แต้มเป็น KCP เคนทาเวียสคาเวลโป๊ปจะได้ดวลกับโคลินเซ็กตัน ตำแหน่งนี้เรื่องของเกมรุกคงต้องยกให้กับโคลินเซ็กตันครับ แต่ KCP มีการถือบอลที่ดีครับ Small forward ทริสตันดาซินวาจะได้ดวลกับลารีแมคคันเนนครับ คู่นี้ก็ถือว่ายูทาห์แจ๊สดูดีกว่าเล็กน้อยครับ แม้ช่วงหลังทริสตันดาซินวาจะเล่นได้ดีก็ตาม ส่วน power forward ครับเคเลบฮุสตันครับลงตัวจริงครับ แทนปาโลแบนเชโรที่ยังเจ็บยาวครับ ได้ดวลกับจอมโหดอย่างจอห์นคอลลินส์ ส่วนตัวมองว่าจอห์นคอลลินส์ดูดีกว่า เซนเตอร์คุมวงในโกกาเบตาเซ่เกมนี้จะได้ดวลกับเซนเตอร์ดาวรุ่งของยูทาห์แจ๊สวอลเกอร์เคสเลอร์สูสีครับ แต่ส่วนตัวชอบโกกาเบตาเซ่มากกว่าครับ ไปกันต่อที่ผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านออร์แลนโดเมจิกไม่มี 3 คนสำคัญทั้งจาเลนซัก ปาโลแบนเชโร และแฟรงค์วากเนอร์ ส่วนยูทาห์แจ๊สครับขาดคนสำคัญแค่จอร์แดนคลาร์กสันเท่านั้น ที่ลงสนามไม่ได้แน่นอนในวันนี้ ไปดูโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันอีกครั้งครับ ที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยฝั่งเจ้าบ้านออร์แลนโดเมจิกครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยแอนโทนีแบล็ก เคนทาเวียส คาเวลโป๊ป ทริสตัน ดาซินวา เคเลบฮุสตัน และโกกาบีตาเซ่ ส่วนยูทาห์แจ๊สทีมเยือนครับ line-up นี้ครับประกอบไปด้วยทางด้านเคนยเต้จอช โคลินเซ็กตัน ลารีแมคเคนเนน จอห์นคอลลินส์ และวอลเกอร์เคสเลอร์ โดยเจ้าบ้านออร์แลนโดเมจิกชนะ 21 แพ้ 15 ส่วนทางด้านยูทาห์แจ๊สครับทีมเยือนอยู่ในอันดับรองบ๊วยสายตะวันตกชนะ 8 แพ้ 25 เกม Key MATCHUP ในวันนี้ครับในยามที่ออร์แลนโดเมจิกไม่มี 3 ผู้เล่นคนสำคัญครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของทริสตันดาซินวาครับก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกในทีมครับ ซึ่งค่าเฉลี่ยการทำแต้มซีซั่นนี้ยังถือว่าไม่สูงครับ 9 แต้มต่อเกมเท่านั้นครับ เปอร์เซ็นต์field goal 43 ครับ เนื่องจากในช่วงแรกๆ ไม่ค่อยได้ลงสนาม ส่วนโคลินเซ็กตัน 17.6 แต้มต่อเกมครับ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ การพบกันเกมล่าสุดระหว่างออร์แลนโดเมจิกกับยูทาห์แจ๊สเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2024 ครับ เกมนั้นเมจิกเอาชนะไปได้ 115 ต่อ 107 ครับ เกมนี้เมจิกดูจะเสียเปรียบก็จริงครับ เนื่องจากผู้เล่นนะฮะส่วนใหญ่คนสำคัญไม่สามารถลงสนามได้ แต่อย่างไรก็ตามการเล่นใน Amway Center ครับออร์แลนโดเมจิกมักจะเล่นเกมรับได้ดีมากครับ และเกมนี้เมจิกเองก็น่าจะรักษาเกมในบ้านได้เอาชนะได้อย่างน้อย 6 แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ